สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆนะครับ กับประเด็นที่พาดหัวนี่ น่าสนใจมาก เกมมหาอำนาจ ชิงนางกากี และปัญหากัมพูชา เป็นข้อเขียนของคุณเปลวสีเงิน ซึ่งไม่ได้มองแค่เรื่อง ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชานะครับ แต่ดึงภาพให้ใหญ่ขึ้นไปอีกว่า มีมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับจีนเนี่ยเข้ามาพัวพันด้วย วันนี้เราจะมาลองแกะดูกันครับว่าข้อเขียนนี้เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง ทั้งบทบาทมหาอำนาจทั้งท่าทีของไทยเราเองด้วยครับ
ค่ะ ข้อเขียนนี้วางประเด็นได้น่าคิดมากเลยค่ะ คือจากเดิมที่เรามองว่าเป็นเรื่องแค่ไทยกับกัมพูชาสองประเทศเนอะมันกลายเป็นสถานการณ์ที่ ซับซ้อนขึ้น มีถึง 4 ฝ่ายเข้ามาเกี่ยวเลย ก็คือไทย กัมพูชา สหรัฐ แล้วก็จีน ที่ผู้เขียนเขาเรียกว่าเป็นจตุภาคีไปแล้ว เพราะดูเหมือนว่าทางกัมพูชาเองอะค่ะ เป็นฝ่ายดึงสหรัฐเข้ามา เหมือนอยากให้มาเป็นตัวกลาง หรือที่บทความใช้คำว่าทูตสันติภาพอะค่ะ
ครับครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ พอสหรัฐเข้ามาตามคำเชิญกัมพูชาปุ๊บ จีนนี่เคลื่อนไหวทันทีเลย ทูตจีนในกัมพูชาก็โพสต์เลย สนับสนุนกัมพูชาเรื่องอธิปไตยเต็มที่ มันเหมือนส่งซิกอะไรบางอย่าง เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นครับ ในมุมมองของข้อเขียนนี้
ผู้เขียนเขาตีความว่านี่คือเกมใหญ่เลยค่ะ เป็นเกมระหว่างสหรัฐกับจีน ไม่ใช่ว่าเขาไม่พอใจไทยโดยตรงนะคะ แต่มันเป็นการแข่งกันทางยุทธศาสตร์ โดยมีกัมพูชาเนี่ยเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของเรื่องนี้ แล้วประเด็นที่สำคัญมากๆๆๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องฐานทัพเรือเรียมที่จีนเข้าไปช่วยพัฒนา ผู้เขียนมองว่าฐานทัพนี้เนี่ยมันกระทบยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐแบบเต็มๆเลยค่ะ
อ๋อครับ พอพูดถึงยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐเนี่ย ภาพรวมคร่าวๆมันคืออะไรครับทำไมฐานทัพนี้ถึงสำคัญกับยุทธศาสตร์นี้ขนาดนั้นเลย
ค่ะ ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐเนี่ยหลักๆเลยนะคะ ก็คือเขาพยายามจะสร้างเครือข่ายพันธมิตรในภูมิภาคนี้แหละค่ะ เพื่อจะคานอำนาจจีน แล้วก็ดูแลเรื่องเส้นทางเดินเรือให้มันเสรี ทีนี้ฐานทัพเรือเรียมเนี่ยตำแหน่งที่ตั้งของมันนะคะ มันเหมือนกับคุมเส้นทางเดินเรือที่สำคัญมาก คือมันเชื่อมระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแปซิฟิกได้เลย ถ้าจีนมีอิทธิพลตรงนี้แบบเต็มที่นะคะ ก็เหมือนกับว่าจีนมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญอยู่ในมือ ซึ่งทางสหรัฐเนี่ยไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ มันเป็นจุดที่แบบว่าสำคัญจริง ๆ ในทางยุทธศาสตร์ ข้อเขียนนี้ใช้คำเปรียบเปรยได้เห็นภาพมากเลยนะฮะ ว่าเหมือนสองหนุ่มแย่งจีบหญิงคนเดียวกัน หญิงในที่นี้ก็คือกัมพูชา ส่วนฐานทัพเรือเรียมก็เหมือนของสำคัญที่แย่งกันอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ผู้เขียนมองภาพนั้นเลย สหรัฐเองก็อยากจะดึงกัมพูชากลับมา เพราะว่าข้อมูลในข้อเขียนเขาก็บอกนะคะว่า ฐานทัพนี้จริงๆสหรัฐก็เคยใช้งานมาก่อน แล้วผู้เขียนก็ยังมองด้วยว่ากัมพูชาอาจจะเปลี่ยนใจได้ไม่ยาก ถ้ามีข้อเสนอดีๆเข้ามา หรือผู้เขียนใช้คำค่อนข้างแรงนิดนึงว่าใจง่ายนะคะ การที่ตอนนั้นผู้นำกัมพูชาฮุนเซน ตามที่ข้อเขียนอ้างนะคะ ไปเอ่ยปากชวนทรัมป์ซึ่งเป็นผู้นำสหรัฐตอนนั้นให้มาช่วยไกล่เกลี่ย มันก็เลยเป็นจังหวะพอดีให้สหรัฐเนี่ยกลับเข้ามามีบทบาทได้อีกครั้ง
แต่จีนก็คงไม่ยอมง่ายๆสินะครับ
ใช่ค่ะ จีนเขาอ่านเกมออกอยู่แล้ว ก็เลยแสดงท่าทีเหมือนหึงหวงเลยนะคะ ปกป้องกัมพูชาแบบชัดเจนมาก ข้อความจากทูตจีนเนี่ยคือการส่งสัญญาณตรงๆไปที่สหรัฐเลยค่ะ ประมาณว่ากัมพูชานี่อยู่ในอิทธิพลของจีนนะ อย่าเข้ามายุ่งประมาณนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ พอจีนแสดงท่าทีแบบนี้ออกมาเนี่ย ก็มีคนไทยบางส่วนอาจจะรู้สึก เอ๊ะ น้อยใจ หรือบางทีก็ไปต่อว่าจีนว่าทำไมไปเข้าข้างกัมพูชาแบบนั้น ข้อเขียนนี้เขามีข้อคิดหรือคำแนะนำเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ผู้เขียนเขาเตือนสติเลยค่ะ ว่าอย่าเพิ่งไปมองเป็นเรื่องส่วนตัวหรือไปน้อยอกน้อยใจอะไร ให้เข้าใจว่านี่มันเป็นเกมของมหาอำนาจเขานะคะ การที่ทูตจีนพูดแบบนั้นเป้าหมายหลักจริง ๆ คือส่งสารไปถึงสหรัฐ ไม่ได้แปลว่าจีนจะมาสนับสนุนให้กัมพูชา มาทำสงครามอะไรกับไทยโดยตรงขนาดนั้น ผู้เขียนเลยแนะนำให้ไทยเรานิ่ง ๆ ไว้ก่อน สังเกตการไปก่อน ใช้คำว่าเจียมเจียมจ่อๆไว้ดีกว่าแล้วดีเองค่ะ
ครับครับ ก็คือให้มองภาพใหญ่ มองเกมยุทธศาสตร์ อย่าเพิ่งเอาความรู้สึกส่วนตัวเข้าไปปน ทีนี้พอเราเข้าใจภาพใหญ่ของเกมมหาอำนาจแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วประเทศไทยล่ะครับ รับมือกับสถานการณ์ตรงหน้างานที่ชายแดนยังไง ข้อเขียนพูดถึงปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรมเลย ในวันที่ 10 ตุลาคมที่สระแก้ว มีรายละเอียดส่วนนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ข้อเขียนให้รายละเอียดค่อนข้างชัดนะคะว่ากองทัพภาคที่ 1 โดยกองกำลังบูรพาเนี่ยเขามีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน คือเป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่การแบบว่าบุกเข้าไปทันทีทันใด มีการใช้ฝ่ายเสนาธิการในการวางแผนประสานงาน แล้วก็ควบคุมดูแลด้วย ซึ่งการที่มีฝ่ายเสนาธิการเข้ามาแบบนี้นะคะ มันก็ชี้ให้เห็นว่านี่เป็นการปฏิบัติการที่ผ่านการคิดวิเคราะห์มาแล้ว ไม่ใช่การตอบโต้แบบปุบปับค่ะ
แล้ววิธีการที่ใช้ล่ะครับ เห็นว่าไม่ได้เข้าไปเฉยๆ มีการแจ้งฝ่ายกัมพูชาเขาทราบด้วย
ใช่ค่ะ ตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ กองกำลังบูรพาเนี่ยเขาทำหนังสือแจ้งไปเลยนะคะ มีอ้างอิงเลขที่ด้วยค่ะกห482 2602 ลงวันที่ 8 ตุลา68 แจ้งไปที่ผู้บัญชาการกองพลน้อยทหารราบที่ 51 ของกัมพูชา บอกว่าจะเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานกับบ้านหนองหญ้าแก้ว ในวันที่ 10 ตุลาคม โดยมีการอ้างอิงถึงข้อตกลงจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ด้วย ซึ่งอันนี้เป็นนกลไกหารือระดับสูงระหว่างสองประเทศอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ครับครับ การที่อ้างถึงหนังสือราชการหรือการประชุม GBSC แบบนี้ มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ในเชิงสัญลักษณ์หรือการปฏิบัติ
มีความหมายมากเลยค่ะ การอ้างอิงเอกสารทางการ แล้วก็การประชุม GBSC เนี่ย มันเป็นการเน้นย้ำว่าฝ่ายไทยเราดำเนินอย่างเป็นทางการนะ มีหลักการรองรับ มีหลักฐานอ้างอิงได้ ไม่ใช่การกระทำโดยพลการ หรือว่าทำตามอำเภอใจ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่ผู้เขียนเขาเน้นย้ำมากๆ ก็คือนี่เป็นการแจ้งให้ทราบ ไม่ใช่การขออนุญาต เป็นการยืนยันสิทธิ์ของเรา ในฐานะเจ้าของแผ่นดิน ว่าเราจะเข้าไปดำเนินการในพื้นที่อธิปไตยของเราเอง ถ้าหากมีใครมาขัดขวาง ก็ต้องถือว่าเป็นผู้บุกรุก แล้วก็จะถูกดำเนินการตามกฎหมายไทยไปค่ะ
ชัดเจนมากครับ เป็นการยืนยันสิทธิหนักแน่น แล้วก็มีหลักการรองรับ แล้วเหมือนว่ากองทัพก็มีการสื่อสารเรื่องนี้กับสาธารณะด้วยใช่ไหมครับ เพื่อสร้างความเข้าใจ
ใช่ค่ะ มีการโพสต์ข้อความออกมาด้วย เพื่อจะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็ป้องกันการบิดเบือนข้อมูลต่างๆ ย้ำว่าเป้าหมายหลักคือการสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ ซึ่งเป็นอธิปไตยของฝ่ายไทย แล้วก็ยืนยันความพร้อมของกองทัพนะคะว่าพร้อมปกป้องอธิปไตยแน่นอน แต่ว่าจะเลือกเข้าปฏิบัติการในเวลาที่เหมาะสม ที่เราได้เปรียบทางยุทธวิธี แล้วก็คำนึงถึงความสำเร็จ รวมถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ พร้อมกับขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในการทำงานของกองทัพด้วยค่ะ
โอเคครับ นั่นคือด้านปฏิบัติการทางทหาร ที่ดูแข็งขันและก็วางแผนมาอย่างดี มีหลักการ และในเชิงการทูตล่ะครับ ข้อเขียนพูดถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรี ตอนนั้นคือคุณอนุทินชาญวีรกูล ตามบริบทในบทความนะครับ ต่อข้อเสนอของทรัมป์ที่อยากจะเข้ามาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยด้วย ตรงนี้น่าสนใจมาก ท่านตอบยังไงครับ
ค่ะ เป็นการตอบที่เรียกว่าเป็นการทูตมากๆเลยค่ะ บทความบอกว่าท่านนายกอนุทินก็ขอบคุณในความปรารถนาดีที่อยากจะเห็นสันติภาพเกิดขึ้น แต่พอนักข่าวถามย้ำไปว่า สรุปแล้วเนี่ยเป็นการตอบรับหรือปฏิเสธข้อเสนอ ท่านตอบสั้นๆ แค่คำเดียวว่าถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนี่คือ ยังไงครับ มันตีความได้หลายอย่างเลยนะ ผู้เขียนเขาตีความว่ายังไงครับ
ผู้เขียนเขาตีความว่าเป็นการไม่ตอบรับแล้วก็ไม่ปฏิเสธแบบตรงๆค่ะ แต่เป็นการดึงกลับมาที่หลักการเดิมที่เรามีอยู่แล้ว เหมือนจะบอกว่าข้อเสนออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อตกลงเดิมที่เราเคยมีกันไว้นะ
หลักการเดิมที่ว่านี่คืออะไรครับ ที่เราเคยตกลงกันไว้
คือข้อตกลง 4 ข้อค่ะที่เคยตกลงกันไว้แล้วตามที่ข้อเขียนระบุนะคะ ข้อ 1 ก็คือ ต้องถอนอาวุธหนักออกไปจากพื้นที่ ข้อ 2 คือ ต้องถอนทุ่นระเบิด ข้อ 3 ต้องจัดการกับพวกกลุ่มสแกมเมอร์ที่ใช้พื้นที่ชายแดนเป็นฐาน และข้อ 4 ก็คือ พื้นที่ในเขตไทยเนี่ยต้องบริหารจัดการให้ถูกต้องตามกฎหมายไทย พูดง่ายๆคือ ใครจะมาเป็นคนกลางก็ได้ แต่ต้องยึด 4 ข้อนี้เป็นหลัก ไม่ใช่ว่าจะมาเริ่มตั้งหลักกันใหม่หมดค่ะ
อ๋อ ครับครับ เป็นการยืนหยัดบนหลักการที่ฉลาดมากเลยนะครับ แล้วประเด็นเรื่องท่าทีของทูตจีนในกัมพูชาล่ะครับ ที่ออกมาหนุนกัมพูชาเต็มที่เลย ท่านนายกมีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างตามที่ข้อเขียนบอก
อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างของการทูตที่น่าสนใจมากค่ะ ผู้เขียนถึงกับใช้คำว่า แปลงศาสตราเป็นแพรพันธุ์เลยทีเดียว ท่านนายกก็บอกว่าก็ดีสิ ทูตจีนประจำประเทศก็บอกว่าสนับสนุนประเทศไทยเหมือนกัน ซึ่งก็แสดงว่าทั้งไทยทั้งกัมพูชาเนี่ยต่างก็มีมิตรภาพที่ดี ที่หวังดีไม่อยากให้สถานการณ์มันบานปลาย คือเป็นการลดความร้อนแรงของสถานการณ์ลงได้อย่างมีชั้นเชิงมากๆค่ะ ผู้เขียนถึงกับชมปิดท้ายเลยนะคะว่า นายกท่านนี้เนี่ยนับวันเขี้ยวคมขึ้นทุกวัน
โห ฟังดูแล้วนี่ทั้งการทหารทั้งการทูตของไทยในสถานการณ์นั้น ก็มีการวางแผน มีการดำเนินกลยุทธ์ที่คิดมาอย่างดีเหมือนกันนะครับ จากมุมมองของข้อเขียนนี้
ใช่เลยค่ะ ข้อเขียนนี้สะท้อนให้เราเห็นเลยว่า สถานการณ์มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นจากภายนอกเยอะเลยนะคะ การกระทำของฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ เป็นระลอกคลื่นไปถึงฝ่ายอื่น ๆ ได้หมดเลย การจะดำเนินนโยบายต่างประเทศในยุคนี้เนี่ยต้องเข้าใจเรื่องเกมภูมิรัฐศาสตร์หรือที่เรียกว่า Geopolitics เนี่ยอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ การตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ยอาจจะมีผลกระทบที่ใหญ่ตามมาได้เลย
ครับ สรุปจากการที่เรามาคุยกันเจาะลึกข้อเขียนเกมมหาอำนาจชิงนางกากีและปัญหากัมพูชาวันนี้นะครับ เราก็ได้เห็นมุมมองที่น่าสนใจว่าความขัดแย้งตรงชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่2ประเทศแล้วจริงๆ แต่มันถูกดึงเข้าไปอยู่ในเกมการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่านั้น ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน โดยมีฐานทัพเรือเรียมเนี่ยเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของความสนใจ หรือเป็นเดิมพันสำคัญ ขณะเดียวกันเนี่ยประเทศไทยเราเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ มีการดำเนินมาตรการทั้งในเชิงปฏิบัติการทางทหาร เพื่อยืนยันอธิปไตยของเราอย่างมีหลักการ แล้วก็ใช้การทูตเพื่อรักษาดุลยภาพ แล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของชาติไปพร้อม ๆ กันด้วย
เป็นภาพที่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า การเมืองระหว่างประเทศในยุคปัจจุบันนี่มันซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันไปหมดจริงๆ การตัดสินใจแต่ละอย่างนี้ต้องมองหลายมิติมากๆเลยค่ะ
จริงครับ และนี่ก็คือประเด็นที่เราเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ ข้อเขียนของเปลวสีเงินเนี่ยก็ทิ้งท้ายให้เราได้คิดถึงเกมของมหาอำนาจนี้ต่อไป ซึ่งมันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่าในระยะยาวเนี่ยการที่มหาอำนาจเข้ามาแข่งขันกันเพื่อขยายอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบนี้ มันจะส่งผลต่อเสถียรภาพโดยรวม แล้วก็ส่งผลต่อตำแหน่งแห่งที่ หรือว่าบทบาทของประเทศไทยเรา ในเวทีโลกต่อไปยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามใหญ่ที่เราคงต้องจับตาแล้วก็วิเคราะห์กันต่อไปยาวๆเลยครับ